สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะคะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลย วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากค่ะ จะพาไปสำรวจแบตเตอรี่แบบชาร์จซ้ำได้ 3 ชนิดหลักๆ เลย คือนิกเกิลแคดเมียมหรือ NiCd แล้วก็นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์หรือ NiMH นะคะ สุดท้ายก็ลิเธียมไอออนหรือ Li-ion ที่คุ้นเคยกันดี เราจะมาทำความเข้าใจส่วนประกอบ ข้อดีข้อเสียแล้วก็ความแตกต่างสำคัญสำคัญของแต่ละตัวกันค่ะ
ครับผมจริงๆ แบตเตอรี่พวกเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของอุปกรณ์พกพาหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ การที่เราเข้าใจคุณสมบัติของมันเนี่ยก็น่าสนใจมากครับช่วยให้เลือกใช้ถูกด้วย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกสุดเลยไหมคะ NiCd นิกเกิลแคดเมียม ตัวเก๋าเลยนะคะเนี่ย แม้ว่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้ว แต่ก็เคยเป็นมาตรฐานอยู่ยุคนึงเลย ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีขั้วลบเป็นแคดเมียม ขั้วบวกเป็นนิกเกิลออกซีไฮดรอกไซด์แล้วก็มีอิเล็กโทรไลต์เป็นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ให้ไฟประมาณ 1.2 โวลต์จุดเด่นของมันตอนนั้นคืออะไรคะ
ครับตัวนิกเกิลแคดเมียมจุดเด่นสำคัญเลยก็คือเรื่องความอึดครับ ทนทานมาก คือชาร์จเกินหรือว่าใช้จนหมด เกลี้ยงจริง ๆ มันก็ไม่ค่อยพังง่าย ๆ นะครับ แล้วก็จ่ายกระแสไฟได้แรง เหมาะกับพวกเครื่องมือที่ต้องการกำลังสูงๆในสมัยก่อน แล้วก็รอบการชาร์จเยอะมากเป็นพันๆรอบเลย แถมยังทำงานได้ดีในที่อุณหภูมิต่ำๆด้วยครับ
ฟังดูดีมากเลยนะคะ แต่เอ๊ะทำไมถึงโดนเทคโนโลยีใหม่ๆ แทนที่ไปล่ะคะ มีข้อจำกัดอะไรสำคัญสำคัญบ้าง
หลักๆ เลยมีอยู่ 2-3 เรื่องครับ เรื่องแรกที่สำคัญมากๆ คือสิ่งที่เรียกว่า memory effect คืออธิบายง่าย ๆ ก็ถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่ตอนที่มันยังไม่หมดบ่อยๆ เข้าเนี่ย ตัวแบตมันจะเหมือนจำว่าความจุมันลดลงทำให้ระยะเวลาใช้งานมันสั้นลงเรื่อยๆ ครับ ต้องพยายามใช้ให้หมดจริง ๆ ก่อนชาร์จถึงจะดีที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องใช้ให้เกลี้ยงก่อน
ใช่ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ เพราะว่าแคดเมียมในขั้วลบเนี่ยมันเป็นโลหะหนัก จัดว่าเป็นสารพิษนะครับ การกำจัดก็เลยเป็นปัญหา
อืม อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ครับผม นอกจากนั้นก็มีความหนาแน่นพลังงานค่อนข้างต่ำ คือเทียบกับขนาดแล้ว เก็บไฟได้น้อยทำให้แบตมันใหญ่ แล้วก็อัตราการคายประจุเองก็สูง หมายความว่าถ้าชาร์จทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้ ไฟมันก็จะหมดไปเองค่อนข้างเร็วครับ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่เองนะคะ ที่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาตัวต่อมาคือนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ใช่ไหมคะ ตัวนี้มันต่างจากนิกเกิล CD ยังไงบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับนิกเกิล MH เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของนิกเกิล CD โดยตรงเลย หลักๆ คือเปลี่ยนวัสดุขั้วลบจากแคดเมียมมาเป็นโลหะผสมที่ไม่เป็นพิษแทน อย่างเช่นแลนทานัมนิกเกิลอลอย แรงดันไฟฟ้ายังคงเดิมนะครับ คือ 1.2 โวลต์ แต่จุดที่พัฒนาขึ้นมาชัดเจนเลยคือ ความหนาแน่นพลังงาน คือมันสูงกว่านิกเกิล CD ประมาณ 2-3 เท่าได้เลยครับ ในขนาดแบตเตอรี่ที่เท่า ๆกัน
โห สูงกว่า 2-3 เท่า แปลว่าในขนาดเท่าเดิม มันเก็บพลังงานได้เยอะขึ้นมากเลยสิคะ พวกอุปกรณ์พกพาอย่างกล้องดิจิตอลหรือเครื่องเล่นเพลงสมัยนั้น ก็ใช้งานได้นานขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยครับ นั่นคือข้อได้เปรียบหลักเลยทำให้ NiMH กลายเป็นที่นิยมมาก ๆ โดยเฉพาะในรูปแบบถ่านชาร์จขนาด AA AAA ที่เราก็ยังใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ปัญหา Memory Effect ก็น้อยลงไปมาก ๆ ครับ คือชาร์จเติมได้บ่อยขึ้น สะดวกขึ้นเยอะ เหมาะกับอุปกรณ์ที่ต้องการกำลังไฟสูงอย่างกล้อง ของเล่น หรืออุปกรณ์การแพทย์บางอย่างครับ
ฟังดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วข้อเสียหรือว่าข้อควรระวังของ NiMH นี่มีอะไรบ้างคะ
ก็ยังมีอยู่ครับ ข้อเสียสำคัญเลยคือเรื่องอัตราการคายประจุเอง หรือ self discharge rate คือ NiMH เนี่ยกลับมีอัตราการคายประจุเองสูงที่สุดใน 3 ชนิดนี้เลยครับ ถ้าชาร์จเต็มแล้ววางทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย ไฟจะหายไปเรื่อยๆ เร็วกว่าเพื่อน นอกจากนี้ก็ไม่ค่อยทนความร้อนสูงเท่าไหร่ครับ ประสิทธิภาพจะลดลง แล้วก็ถ้าเราชาร์จไฟเกินบ่อยๆ มันก็จะร้อนง่าย แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานสั้นลงได้ครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาถึงยุคปัจจุบันที่เราคุ้นเคยกันดีกับลิเธียมไอออนนะคะ อะไรคือความพิเศษที่ทำให้มันก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดแบตเตอรี่ในอุปกรณ์พกพาส่วนใหญ่ได้ค่ะ
ครับผมลิเธียมนี่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องแรงดันไฟฟ้าต่อเซลล์ที่สูงกว่ามาก คือมันให้ไฟประมาณ 3-4 โวลต์ เทียบกับแค่ 1.2 โวลต์ของ 2 ตัวแรก ทำให้เวลาออกแบบอุปกรณ์เนี่ยใช้จำนวนเซลล์น้อยลงได้ครับสำหรับแรงดันที่ต้องการเท่ากัน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความหนาแน่นพลังงานครับ สูงที่สุดใน 3 ชนิดนี้เลยทำให้สามารถออกแบบอุปกรณ์ให้มีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆได้
อ๋อ อย่างที่เราเห็นในมือถือหรือว่าแล็ปท็อปบางๆ เดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการทำงานคร่าวๆ ก็คือใช้ลิเธียมไอออน Li+ วิ่งไปมาระหว่างขั้วแอโนดที่มักจะเป็นกราไฟต์กับขั้วแคโทด ซึ่งแคโทดนี้ก็มีหลายแบบนะครับ เช่น พวกโคบอลต์ออกไซด์แมงกานีสออกไซด์หรือว่าฟอสเฟต จริงๆ ลิเธียมไอออนมันมีหลายประเภทย่อยๆ อีกครับ อย่าง LCO LMO MMC LFP แต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติเด่นด้อยต่างกันไปเล็กน้อย
ข้อดีนี่ชัดเจนมากเลยนะคะ ทั้งเบาให้พลังงานสูง แรงดันก็สูง แถมยังไม่มี Memory Effect ให้กวนใจ อัตราการคายประจุเองก็ต่ำ เก็บไฟไว้ได้นานกว่า แต่ก็มีข่าวเรื่องความปลอดภัยออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เหมือนกันนะคะ มันเกิดจากอะไรคะ
ครับ ด้วยความที่ Li-ion มันอัดพลังงานไว้สูงมากในพื้นที่เล็กๆ แล้วก็ใช้อิเล็กโทรไลต์ที่เป็นสารอินทรีย์ ซึ่งมันติดไฟได้ ถ้าเกิดว่ามีการชาร์จไฟเกิน หรือว่าตัวแบตเตอรี่เกิดความเสียหายภายใน เช่น ลัดวงจร หรือว่าเจอความร้อนสูงมากๆ มันอาจจะเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ควบคุมไม่ได้ ที่เรียกว่า thermal runaway นะครับ คือมันจะร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว จนอาจจะทำให้เกิดการลุกไหม้ หรือในกรณีที่รุนแรงก็อาจระเบิดได้
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ ตรงนี้เลยเป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญกับการออกแบบวงจรป้องกัน protection circuit มาก ๆ เพื่อความปลอดภัย นอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ยังมีเรื่องราคาที่ยังค่อนข้างสูงกว่าเมื่อเทียบกับ Ni-MH แล้วก็อายุการใช้งานที่จำกัดครับ คือโดยทั่วไปพอใช้งานไปสัก 2-3 ปี หรือว่าชาร์จไปประมาณ 300-500 ครั้งตามข้อมูลเนี่ย ความจุของแบตเตอรี่มันก็จะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
ค่ะ ก็เป็นการเดินทางของเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จาก Ni -Cd ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องสารพิษกับ Memory Effects มาสู่ Ni-MH ที่พยายามแก้ปัญหาเหล่านั้น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องการคายประจุเองอยู่บ้าง จนมาถึงยุคของลิเธียมที่ให้พลังงานสูง น้ำหนักเบา ตอบโจทย์อุปกรณ์ยุคใหม่มากๆ แต่ก็ต้องแลกมากับความท้าทายด้านความปลอดภัยแล้วก็ราคา
ถูกต้องครับ แต่ละเทคโนโลยีก็มีข้อดีข้อเสีย มีช่วงเวลาของมันเองนะครับ สิ่งที่น่าคิดต่อไปก็คือเมื่อเรามองไปข้างหน้าเนี่ย เราจะเห็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่มันพัฒนาไปในทิศทางไหนต่อ เพื่อที่จะสร้างสมดุลที่ดีขึ้น ระหว่างปัจจัยต่างๆ ที่บางทีมันก็ขัดแย้งกันอยู่นะครับ อย่างเช่น ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ความปลอดภัยที่ต้องมากขึ้น อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าเดิม ราคาที่คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็แน่นอนผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่น้อยลง การหาจุดที่ลงตัวใหม่ๆ ระหว่างปัจจัยเหล่านี้แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายสำหรับอนาคตของแบตเตอรี่ครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ